สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาท่านมาอยู่กับทีมงานไร่เรนูครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาชมเจ้าซีรีส์ เอฟ เอ็ม สอง พี อ่ะเปิดประเดิมเลยครับ เพิ่งกลับจากโรงงานครับก็ ลุยงานกันต่อเลย ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้ พลังสามสิบแปดครับ พี สิบเอ็ด สี่ สามร้อยแปดสิบพลังม้า สุนชัยนะครับ อู่ที่ ต่อกระบะมา โอ้นี่ครับ ซีรีส์หน้ารอ วันนี้มาคู่กับรถตัด Case ไอ เอช แปดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ น้ำหนักตัวมา สิบหกถึงสิบเจ็ด ตันนะ มากับเครื่อง ไอ วี โค นะครับ สามร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะ ซีรีส์ไร่อ้อยเรโน เอฟ เอ็ม สอง พี High Torque อ๋อ เป็น High Torque เป็นตัวเฟืองช้านะครับ เบรกแห้งด้วยเนี่ย งานอ้อยนี่ผมว่าเฟืองช้าน่าจะจบสุดนะ รอบถอยเร็วจังรอบถอย ไล่เฟืองมายังเนี่ย <laughs> ลองรอบถอยเร็วเนี่ย บ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าการดูแลรถเนี่ยดีมากเลยนะ การดูแลที่เขาดีมาก ดูได้จากสภาพรถนะครับง่ายๆเลย รถนี่แบบเนียนๆเลยนะครับ ซึ่งอ้อยวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสะอาดมาก อ้อยยิ่งสะอาดก็จะยิ่งได้น้ำหนักที่ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งเจือปนน้อยใบเบยอะไรเงี้ยน้อยเนาะ สติ๊กเกอร์ช่างไอ นี่ครับรถตัดนะครับ บอกได้เลยว่าใช้ระบบไฮดรอลิกแทบจะทั้งคันเลย อ่า ไฮดรอลิกกับไฟฟ้าสั่งงานนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามาดูใกล้เนาะอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยอ่าคลิปที่ว่าตอนที่ถ่าย อี ซู สามหก อะนะคันที่แล้วคันคันคันเขียวอะนั่นแหละครับ โอ้โห ระบบสายไฮดรอลิกเอยหรือว่าจะเป็นมอเตอร์เอยเยอะมากนะครับ ตัวเศษใบอ้อยก็จะถูกพ่นออกด้านหลังนะครับพวกซังอะไรอย่างเงี้ย มีเสียง alarm เตือนตอนถอยนะครับ รอบเครื่องคร่าวๆที่ถามมาก็ประมาณ พันแปดร้อย นะครับตอนที่ว่าใช้งาน การทำงานก็คือมีชุดตัดด้านหน้านะครับแล้วก็ในบริเวณด้านใต้รถนะครับก็จะมีตัวกลิ้งอยู่อ่าสำหรับลำเลียงอ้อยอ่าไปสู่ตัวระบบ อ่าระบบสับนะครับระบบช็อปประมาณนั้น หวานเจี๊ยบเสียงพลัง พี สิบเอ็ด ซี ซึ่งแปลงสั้นแบบนี้นะก็คือไม่ได้เอาตัวลูกเข้ามานะ ก็เดี๋ยวจะใช้เจ้า New Holland ที เจ็ด ลากนะครับ ใช้ ที เจ็ด ลากตัวห่างกระเช้าเลยแล้วก็เอ่อเอาไปเทออกที่ตัวลูกที่จอดตรงด้านนอกนะครับเพราะว่าสภาพ พื้นที่ประมาณนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อการ ลากลูกเข้ามาเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ การกลับหัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะลำบากไปคล่องตัวสู้เอา อ่า ที เจ็ด เนี่ยลากห่างกระเช้ามาจะคล่องตัวกว่า ใกล้เต็มแล้วครับ ตัวแม่ฮะ เอา หัวงานหัวงาน ตรงหัวงานเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ รถตัดเข้าไม่ได้นะ ก็คือ อ่าเขาจะมีคนงานอยู่ คนงานเนี่ยก็จะมีหน้าที่ ตัดตรงหัวงานเนี่ยครับ เนี่ยตรงที่เหลือเนี่ยเห็นไหมที่พี่เดินเข้าไปตัดเนี่ย เนี่ย ก็คือตัดตัดแล้วก็ใส่ในร่องเลยครับให้รถตัดเนี่ยเอ่อเก็บงานไปประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาแบบ อ่าลำอ้อยหล่นเนาะ ตามตามร่องที่ว่ารถวิ่งเนี่ย คนงานก็จะ เก็บตัวลำอ้อยใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปใส่ตัวรถอีกทีหนึ่งก็คือว่าไม่ให้ชิ้นงานมันเสียหายก็คือไม่ให้แบบมันมีตกหล่นเสียหายประมาณนั้น ก็คือชุดนี้เขาก็เก็บรายละเอียดงานแบบดีเลยครับเอาง่ายๆ เมื่อกี้ถามพี่มนต์มานะ เขาบอกว่าคันนี้เป็นเฟืองเร็ว แต่ว่าสติ๊กเกอร์ด้านข้างเป็น high torque นะครับ ก็ถึงว่าล่ะทำไมรอบมันเร็วจริง สติ๊กเกอร์ high torque แต่ว่าไส้ในคือ high speed แน่นอน คันนี้ยังรอ คันนี้ก็เป็นเกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ เอ่อ เกียร์สะบัด อ่า มันจะมีเกียร์ดีกับเกียร์สะบัดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็น เอ็ม ศูนย์ เก้า เนี่ย ออกเกียร์อะไรพี่ อ๋อ มันหนึ่งพิเศษ อืม นี่ครับ มาชมตอนออกกันนะ ก็หนึ่งพิเศษนะครับ ค่อยๆออก เพราะว่าร่องมันลึกด้วยนะ มันโยกรถหนักด้วยครับ นี่มาดูรถอ้อยออกกัน นี่ พี สิบเอ็ด ซี เนี่ย เห็นไหม รอบเร็วเลยนะ คือรถมันแบบ มองดูมันมันมันคลานเร็วประมาณนั้น นี่เกียร์ถอย เกียร์ถอยรอบเร็วเลยครับ รถหนักออกจากไร่ครับ หนึ่งพิเศษ ค่อยๆออกเพราะว่า รถมันโยกครับร่องมันลึก ตรงนี้ก็ล่องลึกหน่อยครับ ค่อยๆเดินออกเลยนะ นี่ครับ เวลาโยกแรงก็อ้อยหล่นนะ เราค่อยเบานะครับค่อยๆไป ค่อยๆคลาน